เฮ้ย ใกล้จะปิดเทอมแล้ว พวกแกจะไปเที่ยวไหนกันวะ
ข้าจะไปเที่ยวประจวบว่ะ
เฮ้ย พ่อข้าจะพาไปเที่ยวทะเล
โอ้ ทะเล เฮ้ย แต่พวกแกอย่าลืมการบ้านนะที่ครูสั่งอะ
เออ จริงด้วย การบ้านที่ครูสั่งให้ทำความดีเพื่อสังคมและถ่ายรูปให้ครูอะ
แล้วเราจะทำอะไรกันดีวะ
โอ้ จะไปยากอะไรวะ แค่ถ่ายรูป acting เสร็จแล้วก็ส่งครูแค่นั้นก็จบแล้ว
เฮ้ย เราจะเอาตรงไหนดีวะ
เออวะ
หาที่ไม่ได้เลย
เอาตรงวัดนี่แหละ ทำประโยชน์เพื่อสังคม
ได้ ได้
มา ไปถ่าย เอา แกถ่ายดีนะ
เฮ้ย ทำอย่างนี้มันจะดีเหรอวะ
ดีสิ ใครๆ เขาก็ทำกัน ผู้ใหญ่เขาทำกันก็สร้างภาพกันแบบนี้แหละ ไป ไปกัน
เฮ้ย ทำไมพวกเราต้องเปลี่ยนที่กันด้วยวะ
เอา ต้องเปลี่ยนสิ เดี๋ยวครูก็จับพวกเราได้หรอก มันที่มันเหมือนกัน
เฮ้ยอุ๋ม แกไม่ไปสร้างภาพอย่างพวกไอ้เบียร์เหรอวะ
ไปมาแล้วว่ะ แต่รู้สึกยังไงไม่รู้ ฉันเลยมากับพวกแกนี่ไง
ยายจ๋าเอาขวดมาขายจ้า
จ้ายายรับซื้อจ้า
จ้า
เดี๋ยว พลาสติกช่าง
อันนี้เป็นขวดพลาสติกส่วนอันนี้เป็นขวดแก้วนะ
พลาสติกกับส่วนพลาสติกอ่ะดูเท่กิโลเนาะ
ขอบคุณค่ะยาย รอฉันหน่อยนะ ถ้าฉันได้แกมานะ ฉันจะพาแกไปเที่ยวทุกที่เลย ที่แรกที่ฉันจะพาแกไป ฉันจะพาแกไปที่ไหนดีนะ ไปทุกที่ที่ฉันอยากไปดีกว่า ใกล้เข้ามาแล้วนะ แม่ แม่ แม่เป็นอะไรอะแม่ แม่ ใครก็ได้ช่วยแม่ด้วย แม่
นิ้งแกเป็นอะไร
แม่ฉันป่วยวะแก ต้องใช้เงินรักษาตัวเยอะมากเลยอะ ฉันคิดว่าฉันจะเอาเงินที่ฉันเก็บไว้อะไปรักษาตัวแม่ฉันก่อน
และโทรศัพท์แกล่ะ
ฉันคิดว่าชีวิตแม่ฉันสำคัญกว่าวะ
เราจะช่วยหาเงินมารักษาแม่แกอีกแรงหนึ่งนะ
ขอบใจ ขอบใจพวกแกมากนะ
ไม่เป็นไร เราเป็นเพื่อนกัน
แม่จ๋าแม่เอาเงินอันนี้ไปหาหมอนะ
โอ้เน้ง
หนูเหลือแม่แค่คนเดียวอ่ะ แม่ต้องอยู่กับหนูไปนานๆนะ จะว่าไปแล้วปิดเทอมที่ผ่านมาก็มีเรื่องเยอะเหมือนกันเนาะ
เออ ใช่ นอกจากจะได้ทำการบ้านส่งครู ทำประโยชน์เพื่อสังคม แล้วได้ช่วยแม่แกด้วย
ฉันว่าฉันจะทำความดีเพื่อสังคมต่อไปว่ะ
ทำไมวะ
เพราะว่าเวลาฉันทำอ่ะ ฉันรู้สึกว่ามันมีความสุขว่ะ แล้วฉันยังเชื่ออีกนะว่ามันจะเป็นผลบุญช่วยแม่ฉันอีกแรงหนึ่ง
อืม มันก็จริงของแก งั้นฉันเอาด้วย
<laughs> ดีมาก